สวัสดีครับ ยุ่นภูษณุครับ ก็ 2025 นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะฮะ แล้วก็ ขอให้ ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการได้ทุกอย่างเลยครับ แน่ๆก็หนึ่งเรื่องครับ นายเฮียบอกไม่ชอบเด็ก ส่วนตารางออนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับ คิดว่าประมาณต้นปีนี้แหละครับ บทเป็นเฮียไทยครับผม ในเรื่องก็จะเกี่ยวกับพวกหนุ่มออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยฮะ เกี่ยวกับการทำงานในออฟฟิศแล้วก็มีความวุ่นวาย เกิดความรักกันอะไรกันในนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือก็ประมาณเราเนี่ยแหละครับแบบว่าสุขุม เงียบๆพูดไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นรุ่นพี่ใหญ่สุดในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราต้องมี แฟนด้วยใช่ไหมเป็นคู่เหรอ
ใช่
เล่นกับ
ใช่ครับ ชื่อแชมป์เฮียแชมป์ครับ ก็คู่กันในเรื่องมันจะมีประมาณ3คู่ ใช่ครับ
Wow.
มัน เพื่อนแอบรักเพื่อน อะไรเงี้ย แล้วก็แบบรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง <laughs> แล้วก็ไปรู้ตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยครับ แต่ก็จะมีความน่ารักน่ารักอยู่ในนั้นครับ แซ่บมากๆ NC โหดมากครับ <laughs> ก็ใครๆที่ชอบเด็กอยู่นะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <coughs> ก็ให้เด็กทุกคนตั้งใจเรียน นะครับ อย่า เกเรเยอะ <laughs> ผมก็ผ่านวัยเด็กมานานแล้วล่ะ แต่ก็ใช้ชีวิตให้สนุกสนุกนะครับ วัยเด็กมันผ่านไปแล้วผ่านไปเลย ตอนนี้ผมยังอยากกลับไปตอนเด็กอยู่เลยอ่ะ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าก็พอครับ อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นเยอะ IG ครับ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆ yoonpsn ครับ